เจจิอาจารย์พระกรรมฐมา,านนามนั้นเลื่องลือสมญาท่านคือหลวงพ่อจืดนิมมโลสิิหลวงพ่อน้อยเดินตามรอยบริกรรมพู้ทองสำเร็จอภินญาเจโตมาสร้างวัดโอเป็นแดน เดิมคือนาเจ้าของสักตการ์หวความดีว่า่สิบปีเพียนสร้างบารมี้าคำด้วยปณิธานพระผู้ทรงญาณอันเลิศอ้ลำเพียนจากสวนปฏิบัติธรรมเป็นวนารามสมพระธนาะ เดชเดชะทั้นได้ศึกษาพุทธาคมใสเวทวิทยาคมเข้มขลังทางด้านเมตตาวัตถุมงคลของท่านเปี่ยมล้นด้วยพลคธา,าลูกเษธลัง